แต่ไอ้ตัวที่มันมีเสียงอะ
มันมีลำโพงอยู่ สำหรับไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับ ก็คือไดโนเสาร์ พันธุ์ที่กินเนื้อนะครับ พันธุ์นี้ ที่เราเห็นกันในหนังเรื่อง Jurassic Park ภาคหนึ่งฮะ เป็นไดโนเสาร์ที่สามารถเขามี ความสามารถพิเศษคือสามารถ แสดงแผงคอ แบบนี้ได้เวลาเขาโกรธครับ และเขาสามารถพ่นพิษได้นะครับตัวนี้
ครับสืบเนื่องมาจากว่าฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการเนี่ยเราได้เปิดดำเนินกิจการ สวนสัตว์มาตลอดระยะเวลาหลายสิบปีนะครับก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่ว่าก็มีคำถามของคนมากมายจะถามว่า จระเข้เนี่ยมันมีต้นกำเนิดมากี่ปี ก็ว่าจริงๆแล้วจระเข้คือสัตว์ยุคเดียวกับไดโนเสาร์ นะครับในยุคที่ไดโนเสาร์ครองโลกทั้งใบเนี่ย ในยุคนั้นมีจระเข้อยู่แล้ว และขนาดของจระเข้กับไดโนเสาร์ก็เท่าๆกัน เคยมีการขุดพบโครงกระดูกของ จระเข้ในมลรัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็พบว่าจระเข้นั้นมีความยาวถึง 45 ฟุตนะครับ ก็ขนาดใหญ่โตขนาดว่ากินไดโนเสาร์ได้ก็แล้วกันนะครับ ดังนั้นเราจึงได้ นำเอาไดโนเสาร์มาจัดแสดงที่นี่นะครับ โดยความร่วมมือกับทางสวนไดโนเสาร์ที่พัทยานะครับนำมาจัดแสดงไว้เพื่อที่จะให้ผู้ชมเนี่ยได้มาสัมผัสนะครับ ซึ่ง ก็เพิ่งจะติดตั้งเสร็จเมื่อวานนี้เองนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่จัดแสดง
สวัสดีครับ ครับ ผมก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่จังหวัดใกล้เคียง หรือในจังหวัดสมุทรปราการหรือในกรุงเทพนะครับ ให้มาเยี่ยมชมสวนไดโนเสาร์ของเรานะครับ ที่ตั้งอยู่ที่ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการแห่งนี้นะครับ ถือเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ และเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติและชีวิตของสัตว์ป่านะครับ นานาชนิดนะครับ เรามีทั้งการแสดง โชว์ที่เป็นไฮไลท์ของเราคือการแสดงโชว์การต่อสู้และจับจระเข้ด้วยมือนะครับ แล้วก็ยังมีการแสดงโชว์ของช้างแสนรู้นะครับที่เพิ่มเติมมาล่าสุดนี่คือการแสดงโชว์ของไดโนเสาร์ ที่สามารถขยับเคลื่อนที่ได้เสมือนของจริงนะครับจำนวนประมาณ 11 ตัวครับ
โอ้ใช้ฟิล์มกันเสือกนะไม่ได้เรื่องเลยว่ะ